ร่างทรงถูกละเมิดลิขสิทธิ์ ใครดูเถื่อนเผยแพร่ถูกจับจริง ร่างทรงภาพยนตร์ร่วมทุนระหว่างไทยกับเกาหลีกำลังเป็นที่สนใจส่งผลให้มีผู้ละเมิดลิขสิทธิ์ ผู้สร้างจึงออกมาเตือนให้หยุด ไม่เช่นนั้นแล้วจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย ภาพยนตร์เรื่องร่างทรงเป็นภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องใหม่ มีความแปลกใหม่ในการรับรู้ สร้างความสนใจให้กับผู้รับชมเป็นอย่างมาก จนมีผู้ลักลอบนำไปเผยแพร่ละเมิดลิขสิทธิ์อย่างมากมาย หนังพูดถึงเรื่องราวความเชื่อของคนไทย กับคนเกาหลีที่มีความคล้ายคลึงกัน จึงมีแผนที่จะออกฉายในโรงภาพยนตร์ใกล้ๆกันกับที่เกาหลี แต่ทางเกาหลีได้มีการเผยแพร่ไปในระบบสตรีมมิ่งจึงทำให้เกิดการละเมิดลิขสิทธิ์ในประเทศไทยนำไปฉายทางเว็บไซต์หรือว่าสื่อออนไลน์ต่างๆ ส่งผลกระทบต่อบริษัท GDH 559 จำกัด จึงได้ตั้ง War Room ขึ้นมาจัดการดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะ ซึ่งมีผู้ละเมิดไปแล้วกว่า 800 ราย การละเมิดลิขสิทธิ์เป็นเรื่องสำคัญนะคะ ภาพยนตร์มีลิขสิทธิ์ อย่าคิดที่จะละเมิดลิขสิทธิ์นะคะ